สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง kaeyaa สาวเหนือสโลว์ไลฟ์นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เก๋จะพาทุกคนนะคะ ไปเข้าครัวกับเก๋นะคะ วันนี้เก๋จะทำเมนูข้าวผัดหมูสับนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไง จะน่ากินหรือยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ ไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ ข้าวผัดหมูสับนะคะ ฝีมือเก๋เองค่ะ หน้าตาก็ใช้ได้แล้วก็เดี๋ยวเก๋จะไปรับประทานนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปของเก๋นะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ เก๋จะมาทำเมนูอะไรอีกนะคะ ฝากทุกคนติดตามเก๋ด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เก๋ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ